สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อาราดินสามสิบหกพาติว ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของรากที่สองกันนะครับ โดยเขากำหนดให้ a b มากกว่าเท่ากับศูนย์สมบัติข้อที่หนึ่ง รูท a คูณรูท b เท่ากับ a ยกตัวอย่างนะครับ เช่น รูทสอง คูณกับ รูทสอง จำนวนที่อยู่ใน รากที่สองหรือในรูทนะครับเท่ากับสองเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ สอง ตัวอย่างต่อไปถ้ารูทสาม คูณ รูทสาม หลักการจำนะครับรูทคูณรูทนะครับรูทคูณรูท รูทคูณรูทรูทจะหลุดไป พอรูทหลุดไปก็เหลือแค่ตัวเลขในรูทตัวเดียวก็คือสามนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นรูทห้า คูณกับ รูทห้า รูทคูณรูทรูทจะหลุดไปเหลือแค่ตัวเลข ได้เท่ากับห้า เช่นรูทเจ็ด คูณ รูทเจ็ด ก็จะได้เท่ากับเจ็ด อันนี้ก็คือสมบัติข้อที่หนึ่งนะครับ รูท a คูณรูท a จะได้เท่ากับ a สมบัติข้อที่สอง ในวงเล็บรูท a ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ a นั่นก็หมายถึง รูท a ยกกำลังสองคือรูท a คูณกับรูท a นั่นเองนะครับก็จะเหมือนสมบัติข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้น ตัวเลขที่ในรูทเหมือนกันนะครับคูณกันจะได้เท่ากับตัวเลขนั้นรูทก็จะหลุดไปนะครับก็ได้เท่ากับ a ยกตัวอย่างเช่น รูทสองนะครับในวงเล็บรูทสองยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ สอง ในวงเล็บรูทสาม ยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ สาม ตัวอย่างเช่นรูทห้า ในวงเล็บรูทห้ายกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ ห้าในวงเล็บ รูทเจ็ด ยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับเจ็ด เรามาดูสมบัติข้อที่สาม กำหนดให้ a b มากกว่าเท่ากับศูนย์ รูท a คูณรูท b นะครับก็ได้เท่ากับ รูท a คูณ b ยกตัวอย่างเช่น รูทสอง คูณ รูทสาม ก็จะได้เท่ากับ รูทสองคูณ รูทสามซึ่งก็ได้เท่ากับ รูทหกความหมายก็คือ เอาจำนวนที่อยู่ในรูทนะครับมาคูณกันเลย ตัวอย่างต่อไปเช่น รูทสาม คูณกับ รูทห้า จะได้เท่ากับ รูทสาม คูณห้าได้เท่ากับรูท สิบห้า อีกข้อหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น รูทเจ็ด คูณกับ รูทแปด จะได้เท่ากับ รูทเจ็ดคูณแปด ได้เท่ากับเราก็เจ็ดคูณแปดนะครับเจ็ด แปด ห้าสิบหกก็ได้เท่ากับรูทห้าสิบหกนั่นเองอันนี้ก็เป็นสมบัติข้อที่สามนะครับน้องๆต้องจำให้ได้นะครับเพื่อนำไปใช้ในการแก้โจทย์ มาดูสมบัติข้อที่สี่เขาบอกว่า รูท a ส่วน รูท b นะครับจะเท่ากับ รูท a ส่วน b โดยที่นะครับ b ไม่เท่ากับศูนย์ยกตัวอย่างเช่น รูทเก้า ส่วนด้วย รูทหก จะได้เท่ากับรูทเก้าส่วนหกเราสามารถตัดทอนกันได้โดยปกตินะครับเอาสามตัด สาม สามเป็นเก้า สาม สองเป็นหกได้เท่ากับรูทสามส่วนสอง ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับรูทสองส่วน รูทห้า ก็ได้เท่ากับ รูทสองส่วนห้ากรณีตัดทอนไม่ได้เราก็ติดค่ารูทนั้นไว้นะครับตัวนี้ก็ได้เท่ากับรูทสองส่วนห้าต่อไปรูทสาม ส่วนด้วยรูทเจ็ด ก็ได้เท่ากับรูท สามส่วนเจ็ด ตัวอย่างต่อไป รูทยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยรูทสาม ก็ได้เท่ากับรูท ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วยสามตัวนี้ก็ตัดได้ครับ สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นได้เท่ากับ รูทเก้ารูทเก้าได้เท่ากับ สามพอรูทเก้าสามารถถอดรูทได้ลงตัว นะครับรูทเก้าถอดรูทได้ลงตัวเพราะว่ารูทเก้าเท่ากับสามเนื่องจากสามยกกำลังสองเท่ากับเก้านั่นเอง ตัวอย่างต่อไปครับ รูทเจ็ดสิบห้าส่วนด้วย รูทสามได้เท่ากับ รูท เจ็ดสิบห้าส่วน สามตัวนี้สามก็ตัดได้ สาม หนึ่ง สาม สาม ยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้าเราก็จะได้เท่ากับ รูทยี่สิบห้า รูทยี่สิบห้าสามารถถอดรูทได้ลงตัวได้เท่ากับ ห้าเพราะห้ายกกำลังสองได้เท่ากับยี่สิบห้านั่นเองอันนี้ก็เป็นการใช้สมบัติ ข้อที่สี่นะครับ ของสมบัติรากที่สอง เรามาดูสมบัติข้อที่ห้า รูท a นะครับถ้าเราเอารูทออกไปนะครับจะได้เท่ากับ a ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เช่น รูทสาม ถ้าเราเอารูทออกไปนะมันจะได้เท่ากับ สามยกกำลังหนึ่งส่วนสอง รูทห้า ถ้าเราเอารูทออกไปได้เท่ากับห้ากำลังหนึ่งส่วนสอง ยกตัวอย่างนะครับ รูทสี่ เราเอา สี่นะครับเอารูทออกไปมันจะได้เท่ากับสี่ยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง ตัวอย่างต่อไปรูทหกสิบสาม เอารูทออกก็ได้เท่ากับ หกสิบสามกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เรามาดูสมบัติข้อที่หก รูท a ยกกำลัง m ถ้าเราเอารูทออกไปจะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วนสอง ยกตัวอย่างเช่น รูทสองยกกำลังสอง ซึ่งถ้าเรารู้นะครับสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ ตัวนี้ก็หมายถึงรูทสี่นั่นเอง อ่ะเราก็ลองมาเปลี่ยนนะว่ามันจะได้สมบัติไหมเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น สองยกกำลัง m ก็คือสองส่วนสอง สองส่วนสองก็เหลือ หนึ่งเท่ากับสองยกกำลังหนึ่งก็คือเท่ากับสองเพราะฉะนั้นรูทสองกำลังสี่นะครับสองกำลังสองนะมันก็คือรูทสี่นั่นเอง รูทสี่มีค่าเท่ากับสองก็สังเกตเห็นว่าข้างบนกับข้างล่าง มีค่าเดียวกันเพราะฉะนั้น สมบัติรูท a ยกกำลัง m เท่ากับ a กำลัง m ส่วนสองสามารถนำไปใช้ได้ ตัวอย่างต่อไปรูทสามยกกำลังสอง สามยกกำลังสองเรารู้สามยกกำลังสองเท่ากับเก้าเพราะฉะนั้นความหมายอันหนึ่งก็คือรูทเก้านะครับ รูทเก้าก็เท่ากับสามเพราะว่าสามยกกำลังสองเท่ากับเก้าเราลองเปลี่ยนตัวข้างบนนี้ให้อยู่ในรูป a นะครับรูท a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วน n เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็นสามยกกำลัง สองส่วนสอง สองส่วนสองก็เท่ากับหนึ่ง สามยกกำลังหนึ่งก็เท่ากับสามนะครับก็ความหมายเดียวกัน กรณีที่ไม่สามารถถอดรูทได้ลงตัวยกตัวอย่างเช่น เราเอารูทเจ็ดยกกำลังสาม ก็จะได้เท่ากับ เราเอารูทออกก็กลายเป็นเจ็ดยกกำลัง สามส่วนสอง รูทสิบเอ็ด ยกกำลังห้าเราเอารูทออกไปก็กลายเป็น สิบเอ็ดยกกำลัง ห้าส่วนสอง อ่าตัวห้านี้ก็คือ m ใช่ไหมครับ ตามนี้เลยครับคือ m สามนี้ก็คือ m นะครับเราก็มาส่วนสอง เอามาดูสมบัติข้อที่เจ็ดกันต่อ รูท a ยกกำลังสองจะเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ a โดยค่าสัมบูรณ์จะมีค่าเป็นบวกเท่านั้น แต่นะครับถ้าเป็นในวงเล็บ รูท a ยกกำลังสอง จะเท่ากับ a นี่ก็คือส่วนต่างความแตกต่างของมันนะครับถ้ารูท a ยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ a ค่าสัมบูรณ์ของ a นะครับหรือจำนวนใดๆจะเป็นบวกเสมอแต่ถ้าเขียนอยู่ในรูปในวงเล็บ รูท a ยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ a อ่ะเรามายกตัวอย่างนะครับ ถ้าให้หา รูทห้ายกกำลังสอง จะได้ค่าสัมบูรณ์ของห้า มีค่าเท่ากับ ห้า แต่ถ้าให้หานะครับถ้าให้หา รูทลบสามยกกำลังสองในวงเล็บนะจะได้เท่ากับลบสามเพราะว่ามันอยู่ในรูปของในวงเล็บ จะมีค่าเท่ากับ a a เท่ากับลบสามนะครับ ตามสูตรนี้เลยนะตัวอย่างต่อไป ถ้ารูทวงเล็บรูทหกยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับค่าสมบูรณ์ของหกได้เท่ากับหกถ้าตัวนี้นะครับ ถ้านะครับเหมือนกัน ในวงเล็บรูทลบห้ายกกำลังสองจะได้เท่ากับลบห้าเราเห็นความแตกต่างนะครับ อันนี้รูทห้ายกกำลังสองได้เท่ากับค่าสมบูรณ์ของห้าได้เท่ากับห้าตัวนี้นะครับรูทในวงเล็บรูทลบห้ายกกำลังสองนะมีวงเล็บ จะได้เท่ากับลบห้านี่คือความแตกต่าง ถ้ามีวงเล็บมันจะเท่ากับตัวเลขที่อยู่ในรูทยกกำลังสองเลยอ่ะข้อนี้เหมือนกันนะ ถ้ากลายเป็นรูทสามยกกำลังสองก็จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของสามก็คือสามตรงล่างนะครับ ถ้าในวงเล็บรูทลบหกยกกำลังสองจะได้เท่ากับลบหกเรามาดูสมบัติข้อสุดท้ายในวงเล็บรูท a บวกรูท b คูณกับในวงเล็บรูท a ลบรูท b จะเท่ากับ a ลบ b ซึ่งตัวนี้มาจากในเรื่องของผลต่างยกกำลังสอง ความหมายก็คือรูท a ยกกำลังสองลบรูท b ยกกำลังสองจะเท่ากับรูท a บวกรูท b คูณด้วยรูท a ลบรูท b นั่นเองนะครับ มาจากสูตรผลต่างยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเรารู้สมบัติก็คือรูท a ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ a รูท b ยกกำลังสองได้เท่ากับ b เพราะฉะนั้นนะครับสมบัติในวงเล็บรูท a บวกรูท b คูณในวงเล็บรูท a ลบรูท b ก็จึงได้เท่ากับ ตรงนี้ก็กลายเป็น a ลบ b นะครับ ก็ได้เป็นรูท a บวกรูท b คูณ a รูท a ลบรูท b นะครับ จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ a ลบ b นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ในวงเล็บรูทห้าบวกรูทสองคูณกับในวงเล็บรูทห้าลบรูทสองก็จะได้เท่ากับ ตัวหน้ากับตัวหลังลบกันก็ได้กลายเป็นเท่ากับห้าลบสองซึ่งตามจริงตัวนี้ความหมายมันก็คือเท่ากับรูทห้ายกกำลังสอง ลบกับรูทสองยกกำลังสองนะครับรูทยกกำลังสองก็คือรูทห้ายกกำลังสองคือรูทห้าคูณรูทห้ารูทหลุดไปนะได้ห้า รูทสอง ยกกำลังสองคือรูทสองคูณรูทสอง รูทหลุดไปก็เหลือแต่ตัวเลขก็กลายเป็นห้าลบสอง ความหมายเดียวกันเห็นไหมครับ อ่าดูตัวอย่างข้อต่อไป ถ้าในวงเล็บรูทเจ็ด ลบ รูทสามคูณกับ รูทเจ็ดบวก รูทสามอ่าความหมายเดียวกันถูกไหมครับ ความหมายก็คือ ตัวนี้นะครับ รูท a บวกรูท b คูณกับ ในวงเล็บรูท a ลบรูท b จะสลับที่ก็ได้ถูกไหมครับ เอาในวงเล็บรูท a ลบรูท b ขึ้นก่อนแล้วไปคูณกับในวงเล็บรูท a บวก รูท b ก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นในวงเล็บรูทเจ็ดลบ รูทสามคูณกับ ในวงเล็บรูทเจ็ดบวกรูทสามหรือจะจัดรูปใหม่ก็กลายเป็น รูทเจ็ดบวกรูทสาม คูณกับ รูทเจ็ดลบรูทสาม ก็ได้นะครับเพราะเป็นสมบัติการสลับที่การคูณเพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ a ลบ b เลยกลายเป็นเจ็ดลบสาม ได้เท่ากับสี่ดูตัวอย่างข้อต่อไป สมบัติข้อนี้จะถูกใช้บ่อยน้องๆก็ต้องจำให้ได้ในวงเล็บรูทสิบเอ็ด บวกรูทห้า คูณกับรูทสิบเอ็ด ลบ รูทห้าในวงเล็บคูณกันนะครับก็ได้เท่ากับ สิบเอ็ดลบห้า สิบเอ็ดลบห้าได้เท่ากับหกอันนี้ก็เป็นการนำสมบัติ รากที่สองนะครับในข้อที่แปดไปใช้งานน้องๆก็ไปลองฝึกทบทวนการใช้สมบัติทั้งแปดข้อนี้ดูให้คล่องนะครับถ้าน้องๆสามารถใช้สมบัติรากที่สองได้อย่างถูกต้องน้องๆก็จะทำโจทย์ข้อสอบในเรื่องของการหา ค่าต่างๆในสมบัติ ในเกี่ยวกับเรื่องของรากที่สองได้อย่างแน่นอนนะครับฝากไว้น้องๆต้องฝึกทำบ่อยๆถึงจะสามารถทำข้อสอบได้